สดีค่ะในคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันที่โปรแกรม Google Sheet เดี๋ยวแพลจะสอนการดูประวัติการแก้ไขบน Google Sheet นะคะ ว่าข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยโดนแก้ไขไปเมื่อไหร่และโดยใครนะคะ ตัวนี้เป็นข้อดีของตัว Google Sheet เลยที่ทำงานบนคลาวด์ได้นะคะ เป็นบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งเขาบันทึกข้อมูลให้เราอัตโนมัตินะคะ เวลาที่เรามีการทำการแก้ไข มาดูวิธีแรกง่ายๆก่อนนะ เวลาที่เราต้องการเช็คข้อมูลตัวไหนเนี่ยที่เราสงสัยว่าเฮ้ยใครเข้ามาแก้คลิกที่ตัวนั้นได้เลยนะคะ สมมติตัวนี้ แล้วก็คลิกขวานะคะ เลื่อนมาที่ตรง Show Edit History นะคะ คลิกขึ้นเลย ตัวนี้จะมีชื่อผู้ที่ทำการแก้ไขอยู่นะคะ ชื่อเผาพงา เขาก็บอกว่าการแก้ไขตรงนี้เนี่ยเป็นการแทนที่ค่า 888 ไปเป็น 222 นะคะ ตอนนี้ที่เราเห็นคือ 222 ก่อนหน้านี้มันมีการใส่ค่า 888 เอาไว้ มีการแก้ไขที่วันที่ 19 มีนา 16:52 นาทีนะคะ ก็บอกได้ละเอียดเลย แล้วก็ในกรณีที่ข้อมูลตรงช่องนี้นะคะ มีการแก้ไขมากกว่า 1 ครั้งนะคะ เราสามารถเลื่อนไปดูเวอร์ชั่นเก่ากว่านี้ได้นะ ลองเลื่อนดู ตัวนี้นะคะก็จะมีการแก้ไขวันที่เดียวกันนะคะ 19 มีนา แต่ว่าเป็นเวลา 16:47 นาทีนะคะ มีการแก้ไขจาก 23.52 นะคะ มาเป็น 888 แล้วก็ไอเวอร์ชันล่าสุดของเราเนี่ย มันเป็นการแก้ไข 888 มาเป็น 222 นะคะ สามารถเลื่อนดูได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเลขมีค่าอะไร แล้วก็แก้ไขโดยใครเวลาอะไรนะคะ ละเอียดเลย อันนี้เป็นวิธีแรกนะคะ แบบง่ายๆ สามารถคลิกดูได้ทุกจุดเลยเลือก Show Edit History นะคะ แต่ละตัวเลือกได้ แต่ถ้าเกิดเข้ามาแล้วไม่สามารถเลื่อนได้แสดงว่าเป็นตัวแรก ทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ เวลาดูเวอร์ชันของการแก้ไข ให้มาที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกมาที่ Version History แล้วก็เลือก See Version History นะคะ ตัวนี้เราจะเห็นแบบละเอียดเลยนะคะ อันนี้เริ่มต้นเนี่ยแพลสร้างไฟล์นี้ตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ ตอน 5 ทุ่ม ถ้าคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะทำการโหลดนะคะ เวอร์ชันแรกว่าตอนที่ create ครั้งแรกเนี่ย หน้าตาไฟล์เป็นแบบไหน ก็คือเป็นหน้าตาโล่งๆนะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้เวอร์ชันนี้เนี่ย เราก็ restore ไปใช้ได้อะแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ 5 ทุ่ม 10 นาทีแพลก็ทำการทำอะไรเอ่ย เข้ามาดู อ๋อทำการ Copy ข้อมูลมาวางสีฟ้าๆเขียวๆ ตรงนี้เนี่ย เป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ในแต่ละเวอร์ชันที่เราเห็นนะคะ เราสามารถคลิกเข้าไปดูdetail ข้างในได้ คือเข้าไปดูแบบรายละเอียดย่อยๆได้ เพราะว่าตอนกดสามเหลี่ยมตรงนี้พอเข้ามาดูปุ๊บจะมีเวอร์ชันย่อยนะคะ มันจะเป็นการอัปเดตตั้งแต่ตอน 5 ทุ่ม 10 นาที ไปจนถึง 5 ทุ่ม 14 นาทีเนี่ย มีเวอร์ชันย่อยเกิดขึ้นหลายตัวเลย ตัวนี้เป็นสิ่งที่ Google Sheet เนี่ยเขาบันทึกไว้ให้เรานะคะ เราสามารถที่จะคลิกดูได้ว่าไฟล์เนี่ยโดนทำอะไรมาบ้างนะ มีการวาง มีการแก้ไขข้อมูลนะ พวกนี้เข้าไป ตอนนั้นรู้สึกว่าแพรจะเข้าไปเพิ่มข้อมูลบรรทัดสุดท้ายนะคะ อันนี้มีถึงแค่บรรทัดที่ 8 พอมาเวอร์ชันนี้ ก็มีถึงเวอร์ชันที่ 9 นะคะ เขาก็จะไฮไลท์จุดที่มีการแก้ไข ตอนนั้นแพรก็ test แก้ไขราคาตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัววันล่าสุดนะคะ วันที่ 19 ก็คือเวอร์ชันนี้ที่เราเห็นกันนะคะ เวอร์ชันนี้ก็มีการแก้ไขใหญ่ๆเนี่ยก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีการแจ้งด้วยว่าใครเข้ามาทำการแก้ไขนะคะ ก็มี user ของครูแพรวแล้วก็ user ที่ไม่ได้ระบุชื่อนะคะ ก็คือตอนนั้นแพรวเข้ามาจัดการไฟล์โดยที่ไม่ได้ add เข้ากลุ่มนะคะ มันก็เลยโชว์เป็นแบบนี้ แต่พอ add เข้ากลุ่มแล้วมันก็จะโชว์ชื่ออีก user หนึ่งของแพรวตามปกตินะคะ เป็นอันนี้เป็น user test มันจะใช้สีเป็นตัวบ่งบอกนะคะ สีเขียวเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่เข้ามาแก้ไขตรงจุดนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นสีม่วงเนี่ยแสดงว่าเข้ามาแก้ไขตรงจุดนี้นะคะอันนี้บอกชัดเจนเลยว่าใครแก้ไขตรงไหนบ้าง อันนี้เป็นการดูเวอร์ชัน แต่ถ้าเกิดเราอาจจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ หรือว่าตั้งใจก็ตามนะที่จะย้อนกลับไปใช้เวอร์ชันเก่านะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย เพียงแค่เลือกนะคะสมมุติอยากได้เวอร์ชันนี้ นะคะ เราสามารถที่จะคลิกนะคะ Restore this version นะคะ พอเรากดนะ เดี๋ยวข้อมูลตัวล่าสุดของเราเนี่ยจะโดนแก้ไปเป็นตัวนี้เดี๋ยวจำเลขนิดนึงนะ เอาไว้เช็ค ตัวล่าสุดตรงนี้มันเป็น 222 แล้ว ถ้าเกิดเราแก้กลับไปนะคะ เวอร์ชันนี้ ตรงนี้เป็น 23.52 เราจะแก้กลับมาเป็นตัวนี้นะ เรากดปุ๊บ กดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเป็น 23.52 แล้ว ไม่ใช่ตัวที่เราทำการแก้ไขไปนะคะ แล้วอันนี้ถือว่าเป็นไฟล์ที่ย้อนหลังกลับไปละ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับทำ recovery file บน Excel แต่ว่าใน Google Sheet เนี่ย advanced มากตรงที่ว่ามันมีหลายเวอร์ชันที่เราสามารถเลือกย้อนดึงข้อมูลกลับมาใช้งานได้นะคะ กลับมาที่ไฟล์นิดนึงนะคะ อธิบายเพิ่มเติมมาดูที่ See Version History เนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดให้นะคะ ว่าตอน 5 โมงครึ่งนะคะ 17:31 นาทีเมื่อกี้นี้เอง ตัว current version เนี่ย restore จากข้อมูลวันที่ 19 ตอนช่วงเวลา 16:42 นะคะ ก็คือเอาเวอร์ชันนี้มาใช้ แล้วก็กระทำการโดยครูแพรวนั่นเองนะคะ ตอนนี้แพรวล็อกอินโดยใช้ชื่อ user นี้เข้ามาทำเนาะบอกละเอียดมากเก็บทุกเม็ดเลยว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เพื่อนๆมีไฟล์ history ตรงนี้เยอะๆแล้วอยากตั้งเป็นเวอร์ชั่นพิเศษก็สามารถทำได้ เช่นตอนที่เรา Copy ข้อมูลตัวนี้มาลงครั้งแรก เป็นเวอร์ชันนี้ นะ เป็นข้อมูลแบบ original เลย เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ เปลี่ยนชื่อก็คือเหมือน double click แล้วแก้ตรงนี้ก็ได้ หรือว่ามาคลิกที่ 3 จุดตรงนี้ก็ได้ เลือก name this version นะคะ ก็คือตั้งชื่อให้มันนั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะ อาจจะตั้งชื่อว่าเป็นต้นฉบับ แล้วกด enter นะคะ ก็กันลืม ในอนาคตอยากย้อนกลับมาเป็นเวอร์ชันแรก หรืออยากจะกลับมาดูข้อมูลที่เราเคยทำเอาไว้นะคะ ก็สามารถย้อนกลับมาดูได้ง่ายๆ เพราะว่าเราตั้งชื่อไว้แล้ว ถ้าเกิดทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็กด back ตรงนี้ไปได้นะคะ เราก็จะมาสู่ตัวเวอร์ชันล่าสุดของเรา สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ